ตกใจคำถาม <gasps> เจอกรรมการช็อตไหมคิดไม่ออกนะคะบ้งไหมนะจริงๆไม่ได้บ้งขนาดนั้นเพราะนี่ก็คือคนเหมือนกันเนาะฉะนั้นถ้าเกิดกรรมการถามอะไรมาแล้วเราแบบคิดไม่ทันนะคะเราอาจจะมีวิธีการแบบว่านิดนึงเช่น well เพื่อคิด 3 วิไงนะอย่างน้อยก็คืออยากจะให้น้องคิดว่าถ้าเกิดว่ามันจำไม่ได้จริงๆน้องไม่ต้องกังวลนะน้องตอบเป็นธรรมชาติไปเลยเช่นสมมุติว่าทำไมอยากเป็นแอร์ใช่ป่ะ เอาจริงๆอ่ะที่เราเรียนมาเนี่ยเราก็จะไม่ตอบนะว่าเพราะว่าชอบเดินทางอะไรอย่างนี้มันไม่ควรจะตอบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือ trick นะคะแต่ถ้ามันจำไม่ได้ว่ามันต้องตอบว่าอะไรอยากจะให้น้องคิดอะไรได้อะตอบไปเลยตามความจริงเพราะว่าอย่างน้อยอะค่ะถึงแม้ว่าคำตอบอาจจะไม่ได้ดูดีแต่ความมั่นใจเรามาก่อน ก็อาจจะชนะใจกรรมการได้เช่นกันนะคะดังนั้นคิดได้มันไม่ได้หมายความว่าถามปุ๊บตอบปั๊บน้องสามารถที่จะหยุดคิดสัก3วิได้เพื่อที่จะดึงสติมานิดนึงดังนั้นครูอยากจะบอกว่าคำตอบไม่ต้องสวยหรูแต่สติสำคัญกว่าเพราะถ้าเรามีสติเราจะสามารถ control situation ทุกอย่างได้และเราจะรู้ว่าณตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติอย่าลืมว่าในการคัดเลือกของการสมัครแอร์นั้นเนี่ยเขาไม่ได้มองหาความ perfect แต่ว่าเขามองหาตัวตนที่เป็นธรรมชาติของเราที่เราโชว์ความจริงใจโชว์ความสนุกโชว์ความ professional ให้เขาเห็นแบบนี้มากกว่าฉะนั้นสำคัญกว่าการตอบคำถามที่ดีคือสติและถ้าคิดไม่ออกจริงๆคิดได้3วินะคะเราก็ตอบอย่างที่เราอยากตอบเป็นธรรมชาติได้เลย